คลิปที่แล้วอ่ะคนสนใจ Honor Magic V สาม สองตัวเนี้ยตกไปนี่เลย เปิดตัวมา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมื่อกลางปีที่แล้ว เขาอยากรู้ว่ามันดีดียังไง นี่บางขนาดเนี้ยมา อย่างแรกเลยความบางในขนาดกลางเนี่ย สี่จุดสี่ มิล ถ้าพับแล้วเนี่ยความหนาเท่าไหร่รู้ไหม เก้าจุดสาม ถือว่าเป็นมือถือที่บางที่สุดในโลกตอนนี้ นี่เป็นจอ ที พี โอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ หนึ่งพัน ล้านสี ในขนาดกลางเนี่ยแสงสว่างนี่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nit นะ ไซส์หน้าจอขนาดกลาง เจ็ดจุดเก้าสอง นิ้ว แต่ว่าอย่างนี้ครับ ขนาดหุบเนี่ยแจ่มเลยก็คือนะครับผมไซส์อยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว แต่ว่าเรื่องแสงเนี่ยดันไปถึง ห้าพัน nit เลยโคตรโหด ซี พี ยู ในตัวเนี่ยเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะ ถามว่าแรงไหม ยังใช้ได้ สองถึงสาม ปีเนี่ยสบายๆ มาดูเรื่องกล้องกันดีกว่า กล้องหน้านะมี สอง ตัวนะ ตัวละ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะ แต่ว่าพอคนจะถ่ายกล้องหน้าเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้มันไม่ชัด เขาทำหมดนี้ได้ดู ทุกคนดู นี่เปลี่ยนเป็นนี้เป็นกล้องหลังนะนะครับ นี่เลย สวิตช์มา เห็นไหม ตัวนี้ความละเอียดสูงมาก ใช้กล้องตัวหลังเนี่ยถ่ายเป็นกล้องหน้า เท่ากับว่าเราสามารถเซลฟี่ได้แบบชัดด้วย โหหน้าตาดูแย่มากเลย นอนน้อย นี่เลนส์ tele ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เลนส์หลักเนี่ยห้าสิบ ล้าน ส่วน ultra wide เนี่ยสี่สิบ ล้าน จะบอกว่าทุกตัวนะครับผมกล้องทุกตัวเลยถ่าย โฟร์ เค ได้ หกสิบ เอฟ พี เอส ยกเว้นกล้องหน้าเนี่ย โฟร์ เค ได้เหมือนกันแต่ได้ สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วพอเราถ่ายไฟใหญ่เนี่ยถ่ายเอาข้อมูลออกเนี่ยช้าไหมถ้าอยากได้รูป จะบอกว่า ยู เอส บี-C เขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะ เร็วมาก แล้วเป็น DisplayPort หนึ่งจุดสอง ด้วย โคตรเจ๋ง เห็นเครื่องบางขนาดนี้ทุกคนคิดว่าแบตเท่าไหร่ ผมจะบอกให้ว่าแบตเตอรี่เนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์โอ้โห โคตรบางโคตรโหดนะ แล้วชาร์จเนี่ยไวแค่ไหนรู้ไหม ชาร์จผ่านสายเนี่ย หกสิบหก วัตต์ ชาร์จผ่านไร้สายนะครับ ห้าสิบ วัตต์ แล้วตัวเองเนี่ยเป็น reverse charge ได้ด้วย ก็คือเป็น power bank ได้ เสียบผ่านสายนะ ได้ ห้า วัตต์ งานประกอบเขาเนี่ยผมว่าใช้ได้เลย แล้วการพับเนี่ยดูดิ เวลาพับเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วกางมาปุ๊บ เฮ้ย ตรงรอยพับตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นเลย ถือว่าใช้ได้เลย แล้วคิดว่าแข็งแรงน่าดูนะ ใช้ได้นะ แต่ว่ามันพับได้ด้านเดียวนะอย่างนี้ ไม่ใช่พับอีกด้านหนึ่งนะ ตัวใครตัวมัน ไหนๆก็พูดมาหมดแล้ว เครื่องเนี้ยนะ อุปกรณ์ครบกล่อง สภาพสวยเลย ตัวนี้ตัวที่รีวิวไว้นะ สามหมื่นเจ็ดพัน ใครอยากได้อะเข้ามาจัด ชอบปะชอบขอใจกดติดตามไป